นี่เป็นสถานที่เก็บสรีระของพระมหากัสสปะ ผู้เลิศในการถือธุดงควัตร หลังจากที่ท่านได้บวชด้วยโอวาทสามประการ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้เลิศในการถือธุดงควัตร ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยกให้เป็นพระมหาเถระ แม้แต่พระองค์ก็ยังได้เปลี่ยนสังฆาฏิให้แก่พระมหากัสสปะ ฉะนั้นก็ถือว่าพุทธเจ้าก็ได้ให้ความสำคัญต่อพระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นผู้เลิศ แล้วก็ท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีของพระในปัจจุบัน แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ได้สร้างบุญบารมี แล้วก็หลังจากที่ท่านจะนิพพานอายุ 120 ปี ก็ท่านอธิษฐานให้ภูเขาได้วิ่งมาชนกัน นั่นก็ที่ว่าเป็นที่เก็บสรีระของท่าน ก็จะเผาอีกทีหนึ่งก็ตอนที่พระศรีอริยเมตไตรได้มาตรัสรู้ แล้วก็จะนำสรีระของท่านเผาที่ฝ่ามือหรือฝ่าพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้าในองค์ต่อไป ฉะนั้นก็ในครั้งก่อนท่านเป็น เรียกว่าเป็นพระราชา ศรีอริยเมตไตรนั้นเป็นพระราชา พระโคดมเป็นควาญช้าง แล้วก็พระกัสสปะ มหากัสสปะท่านเป็นผู้ที่เป็นช้าง พระราชาสั่งควาญช้างให้จับหรือว่าอุ้มเหล็กแดง ด้วยกรรมนี้ก็จะทำให้พระศรีอริยเมตไตรจะต้องนำสรีระของท่านมาเผาที่ฝ่าพระหัตถ์ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วพระศรีอริยเมตไตรก็จะไปเกิดอยู่ที่เมืองพาราณสี หรือว่าเมืองเกตุมบดี พระศรีอริยเมตไตรก็จะได้มาตรัสรู้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่นก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหลังจากสมัยของพระโคดมไปแล้ว ศรีอริยเมตไตรก็จะมีอายุ 80,000 ปี นั่นก็ถือว่าเป็นพระที่ได้มีพุทธเจ้าที่มีอายุมาก แต่จะนับยังไงนั่นก็เราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ว่าในครั้งก่อนนั้นจะนับกันยังไง แต่สิ่งสำคัญเราได้มาบูชาสักการะ ที่เก็บสรีระของพระศรีอริยเมต ของพระมหากัสสปะ ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ขอให้ทุกท่านได้นำปฏิปทาการถือธุดงควัตรของท่านได้นำไปปฏิบัติ เพื่อจะทำให้เรานั้นรู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ เข้าถึงความเป็นพุทธะ โสดาบัน พระสกิทาคา พระอนาคา และเป็นพระอรหันต์ได้ ฉะนั้นขอบุญกุศล ก็ให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรม ได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป